โอ้สมองไม่มีอะ
ฉันนั้นไว้ใจ ให้เธอ สิ่งที่เธอทำ
น้องปิ่นไม่มีสมอง มาแล้ว ปิ่นไปอ่านดิ
เอากุญแจก่อน
อย่าเพิ่งเปิดนะ
The Discovery Type of Ghost ก็คือหาผีใช่ไหม
อืม ใช่
Clean Area Near Using a Mock Stick คืออะไรวะ
ไอ้ทูบ
อ๋อ ไล่ผีด้วยธูป
เราไม่มี
และ Have Member Team อะไรวะ Your Team Business a Ghost Event
ต้องเจอผีต้องให้คนหนึ่งเจอผี
คืออะไรวะอันเนี้ย โอ้โห ใครอะ มึงอะนะ
ใครก็ได้
Capture the photo of die ก็คือถ่ายรูปน้ำเสีย น้ำเน่า แล้วใครจะเจอผีอะ
ก็แล้วแต่ ปิ่นเอาอะไรไปมั่ง
กุญแจมาหนึ่งกุญแจมานับรวม item ปะ
ไม่นับไม่นับไม่นับ
เอาอะไรไปอีกอะอีกอันหนึ่งอะ
เอา ไอ้นี่ละ spirit box ไป <laughs> ทางไหนอะ
ทางนี้
ด่านใหม่แล้ว
โห
กลัวเปล่า
ขนาดนี้เลยเหรอวะประตูเปิดรอเลยเหรอ
เฮ้ยไปไปเข้าไปคนเดียวโซโล่
เอ้ยไม่เคยเล่นด่านนี้ไม่นับ เอ้า ไม่ให้กุญแจเหรอแล้วกุญแจมาทำไมอะ
จีเลย
โอ้โหมิกกี้
ไป
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยวะ
เราเดินด้วยกันเหรอ
มึงจะเดินกับกูทำไมมึงกลัวเหรอถามหน่อย
อ่าแยกไปแยกไปแยกไป
ไม่อยู่ด้วยกันกูไม่คุ้นด่าน ก็กูไม่คุ้นด่านนะเอ้ยมิกกี้มานี่
ก็เหมือนกันก็เล่นตาแรกเหมือนกัน
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูปิดอ่ะอ๋อมึงปิด เฮ้ย
ด่านโคตรกำกวง
เสียง เสียงอะไรด้านซ้ายวะ
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไร
เหี้ย บล็อก เฮ้ย กี้ทางออกอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เปล่า เฮ้ย เหี้ยเสียงเฮ้ยประตู เฮ้ยเสียงอะไรได้ยินไหม เฮ้ย เหี้ยเสียงเปิดประตูโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยเสียงใครหยิบอะไร
ไปดูฝั่งนู้นกันเพื่อน
นี่ห้อง นี่ห้องอันนี้ห้อง ข้างนอกเหรอ
มา มานี่มานี่มานี่เข้ามา
เปิดไว้อย่างเงี้ยแหละวิ่งเอาไว้วิ่ง เฮ้ยเสียงอะไรอะได้ยินว่าทางขวาเมื่อกี้
เสียงติ้งติ้งอะนะ
เออติ้งติ้งขึ้นไปข้างบนไหม
แป๊บนึงดูฝั่งนี้กัน เสียงเปิดประตูแบบจี้เลย
ตัว เหี้ยเสียงประตูไอ้สัส เฮ้ยห้องผู้คุ้มห้องผู้คุ้ม <laughs> เนี่ยเก้าอี้เนี่ยไว้ฟาดเลยมันเข้ามาไม่ได้หรอกห้องผู้คุ้มไปไหน
ไม่รู้
ข้างบนกันเถอะ
ยามีแค่2 ขวดนะ
เฮ้ยไฟกระพริบ กระพริบจริงวะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยจริงจังไหมเนี่ย เชี่ยขี้สัส
จี้เลย
เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรไม่ได้ยินจริงๆเหรอ หูฟังกากเหรอ
เสียงจิต
โอ้ เฮ้ย
มาเลย
16
เอาเราจะปิดทำไม
ไปดูฝั่งนู้นดิมึงอ่ะเดี๋ยวกูฝั่งนี้ฮะ แค่เสียงเปิดประตูลูกกรงอ่ะอย่างเหี้ยเลย ใครไม่ออกแบบด่านวะมึงไปเอาคุกที่ไหนมาใช้เว้ยเหี้ยกำแพงไอ้สัส
เพิ่งสำรวจไปได้นิดเดียวเอง
กูนึกถึงซีรีส์ที่กูดูไปล่าสุดเลยดร.จอห์นอ่ะที่มันเป็นหมอ คุกแบบนี้เลยเว้ย ไม่ใช่หนังผีนะเป็นหนัง
เฮ้ยเสียงอะไร
หมอสนุก เสียงอะไร
เสียงมันเหล็กสีกันเมื่อกี้
ไม่มี เออกูได้ยินที่กูถามว่าเสียงอะไรอ่ะ
ไปไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยมันล่าแล้ว
พ่อมึงอะ โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ นี่อัดอยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่
ฮะ
อะไร
อัดคลิปอยู่เหรอ
อัดไม่อยู่
อัดไม่อยู่ อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดไม่อยู่
ไม่ถามว่าอัดคลิปอยู่ไหม
ก็ไม่อยู่ไง
ไม่ได้อัดเหรอ อะไรของมึงวะ
ก็อัดไม่อยู่ อัดไม่ได้เล่น
กูถามว่าอัดคลิปไหม
คลิปอะไร
ได้ไลค์ได้อัดได้อะไรอยู่ไหมได้ถ่ายเลยไหมเนี่ย
ไม่อัดไม่อยู่
เฮ้ย เชี่ยนี่แม่ง เสียงอะไรวะ
มานี่
เอ้ยไปไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเสียงเหล็กทางขวา
ไม่เห็นได้ยิน โปรโตไกด์เปล่าโยนของ
หายากหาเย็นเหลือเกิน
เฮ้ย
ด่านโรงพยาบาลนี่กระจอกไปเลย
กระจอกทุกด่านแหละเกมเนี้ย นี่ห้องอะไรห้องนี้ก่อนไหม
พิมพ์ไปหาตัวนั้น ไปไปไปมานี่ก่อน เฮ้ยไฟกับพี่ปะ
ไปไหน ด่านใหญ่ยังวะ
วิ เสียงเก้าอี้ได้ยินปะ
เอ้ยเออ
เสียงเก้าอี้ใช่ปะอื้อ
เออ ดูห้องนี้ดิ เฮ้ย ลองปิดไฟไหมลองปิดไฟไหม
ไม่อะ
เอ้ยมิกกี้
เสียงติ้งอะ
ไม่ใช่เสียงเก้าอี้ รอด้วยกูจะปิดไฟ โอ้ไฟเพื่อน มึงปิดไฟดิ โอ้โหเห็นแต่เครื่องไอ้มอนิเตอร์ไอ้จับองศา
แล้วทางออกอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่ทราบได้ ปิดไฟเล่นกันไหม challenge
โอ้โหแค่นี้ยังมองไม่เห็นเลย ถ้าเราพอรู้มุมด่านเราพออยู่ได้อยู่ อันนี้คือเราไม่รู้ โอ้ด่านใหญ่ไปแล้ว
โอ้ยจะหาเจอไหมวะ ผีผู้คุมเหรอ
มันไม่กล้าเข้าห้องผู้คุมหรอก
<laughs> ทะลุไปเลยไง เจอยัง
ถ้าเจอก็คงบอกว่า
เฮ้ยกี้ตรงนี้มีห้องอีก
เข้าไปดิ
มีทางออก เดี๋ยวมันอาจจะอยู่ทางออกก็ได้นะตรงแป้นบาสอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นไปดูข้างบนก่อนวะ
มีแป้นบาสด้วยกี้
ไม่ขึ้นมาดูข้างบนเหรอ
เฮ้ยมันอาจจะอยู่ตามห้องครับไอ้ศูนย์ควบคุมตรงนั้นวะ
มาเข้ามาก่อน
นั่นน่ะเป็นเราไปดูไหม เราไปดูกันมันอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้นะห้องนั้นน่ะ
ไหน เข้าได้เหรอ
ได้แต่ประตูเปิดเนี่ย
เราเดินเข้าจากทางนี้ไง
เอาไปไม่ได้นี่หว่าหนามบาส
มานี่เร็ว
ไหน อาทิตย์อัสดง
ๆโคตรสวยอะเจอผีช้า
ทำไมอะค่าสถิติก็ลดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออ แต่ว่าจะล่าเราบ่อย
จีสัส
แบบเราจะแทบไม่ได้พักอ่ะ
เฮ้ยเกินไม่มีเลยเหรอ น่าจะห้องที่เราไปแต่ที่กูไปแหละเชื่อกูปะ
อืม มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง
ตามกูมา
หมดละข้างบนหมดละ
เกมนี้จำสแกร์จะขนาดไหนกันเชียววะ
ไม่มี
ถ้ามันมีอ่ะ
แต่คงแบบใจยีเลย
เฮ้ย เชี่ยนี่
ตันแล้วเหรอ แล้วทำไมประตูมันปิดอ่ะ อ๋อเปิดอยู่ มาปินมา น่าจะอยู่ตรงที่ปินบอกอะ เดี๋ยว อุ้ยมีชั้นสองด้วยปิน
ไปดูชั้นสองกันไหม
แป๊บนึงดูชั้นหนึ่งให้หมดก่อนเนี่ย เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ใช่เหรอ
ติดลบติดลบ
ผีติดลบเหรอ
freezing temperature
เนาะไหนอะไม่ติดลบต่อเลยมึงเดินอยู่เหรอ กด J แล้วก็อะไรนะ
เป็น freezing temperature นี่อยู่ตรงเนี้ย เอ้าผีหาย
ไหนมึงอยู่นิ่งๆนี่มึงหายใจเป็นไอเปล่าวะ
เมื่อกี้มัน-10อะ
ใช่ใช่ใช่
ออกมาตั้งหลักก่อนมา เดี๋ยว
เสียงเปิดประตู
ไปกลับรถก่อนไหมไปเอาของก่อน
กี้เรามาห้องนี้ดิเฮ้ยนี่ไงกี้-10เมื่อกี้
อยู่ไหน
อยู่ฝั่งเนี้ย เนี่ย
ไหนอะ
กูหายใจเป็นไอเนี่ย
ไหนอ๋อเจอ กำลังไปหา
เมื่อกี้มัน-10เลยเนี่ยตรงเนี้ย ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ห้องนี้ตรงนี้เลยเว้ย เนี่ยตรงนี้เลย
ตอนนี้เท่าไหร่
เนี่ย -9 -8ตรงนี้เลยเหรอ
โอ้
ใช่ไหมหายใจเป็นไอ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แกไปเอาของกันปะ
ทางไหนอะ
ทางนี้ถ้าจำไม่ผิด
ทางนี้เปล่าเนี่ยเห็นข้างนอกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เออผิดทางผิดทางฝั่งนู้น สุดเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย show me show me
ไฟกระพริบนี่ชิบหาย
Kill me and my friend ใช่เหรอ
มันก็จะมี
ใช่ห้องนี้เหรอใช่ห้องนี้จริงๆเหรอ
ไม่ใช่ใช่เรามาจากตรงนี้ ตรงไปตรงไปตรงไป ใช่ปะ แล้วทางซ้ายปะ
ประตูปิดเนี่ยนะ
ใช่เหรอวะ
<laughs> ใช่เหรอ <laughs> แย่แล้วกี้
เฮ้ย ตัวอะไรเดินนะเออนี่ไง โอ้โหทางที่เราเดินมาเนี่ยมาเป็น ทางเข้าเลย นี่เมื่อกี้มันเห็นเงาอะไรไม่รู้อะ
อย่าเพิ่งพูดขอร้อง
จริงๆเมื่อกี้เห็นเนี่ย เดินหาตั้งนานอยู่ตรงหน้าประตู
ไปเอาอะไรเนี่ยเจ้าของอะไร
เกลือ แล้วก็สมุด แล้วกล้อง
ชาโร่ ต้องไปถ่ายน้ำเสียเลยนะเฟสอะ
ไม่ต้องหรอกเควสนั้นทำยากเกิน โอ้สมองยัง50อยู่เลย
ก็เอาเกลือไป สองอันเลยปะเดี๋ยวอันเดียวอันเดียว
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
ไปเอากล้องด้วยใช่ปะ
อืม smudge stick ไม่มีไฟแช็ก
เฮ้ยอะไรอะ จุดอะไรอะไฟอะไรวะน่ะ
ไหน เฮ้ย เดี๋ยว
ใช่ไหม
ขอดูปิดไฟฉายดิ
นั่นน่ะ
ปิดไฟฉาย เฮ้ยกด off กด off
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ต้องหาเลย Phantom Mare Yurei ถ้ามันเขียนก็ Yurei
ไป
ตอนนี้ต้องดูแค่ว่า มันมี Ghost Writing หรือเปล่า ปินปินลองเอ้าปินเอ้าหลุด ปินไปแล้ว จี้เลิศหายต่อหน้า
เรียบร้อยหลุดอีกแล้ว
จี้เห็นปินไฟฉายตกต่อหน้าต่อตาอยู่ดีตัวหายไปเลย
อืม อีกแล้ว
เอา แล้วปินเอาเกลือไปแล้ว เสียงใครมันเปิดปิดไฟ ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล โอเจเซิร์
มันหลุดมันหลุดแล้วเข้าไปใหม่ไม่ได้อะโคตรเหี้ยเลย
ผีเลอ ฮัลโหล Are you here?
คุยกับกูเหรอ
Are you here? Are you here?
คุยกับกูไหมเนี่ย
Are you here?
คุยกับใครวะ
คุยกับ Spirit Box Are you here? Are you here?
ไอ้เหี้ยก็ด่าไปดิ
ไม่ตอบ เมื่อกี้สะดุ้งเลยผีเลย
ไว้สมหน้า
แต่ก็ไม่ได้กรีดนะ ไม่ได้ <laughs> ยูเล เป็น
อืม
Spirit Box หรือ Yurei ดี
Spirit Box มันพูดปะ
เอ้ยไม่ใช่ Yurei หรือ Mare ดี ไม่รู้มัน
แม่
แม่ แม่ก็ ตอบปะ
ไม่รู้ต้องลองดูจะหลุดปะ
โอ้คอมกระจอก
สุดๆไปเลยเว้ย แล้วกูก็ไม่อยากได้คอมเลย อยากได้โน้ตบุ๊ก
ทำไมอะ
ก็อยากได้ทำไม
พกพา บ้าไป โอ้อุตส่าห์อัดคลิปว่าปินเลยดิ